สวัสดีค่ะ น้ำฝนซาฮอเป็นตัวแทนกลุ่ม เนื้อสดไก่สด ต่อยอดไก่ย่างนมสดนะคะ นี่คือร้านไก่ย่างนมสดค่ะ เปิดร้านทุกเช้า6 โมงครึ่ง ถึงข้าวเหนียวหมดนะคะ เปิดครึ่งวันค่ะ มาซื้อสินค้ากันได้เลยนะคะ ลูกค้าคะ รับอะไรดีคะ
เอาไก่10 ไม้ครับ
ได้ค่ะ
เอาตับ3 ไม้ แล้วก็เอาชาเขียว5 ขวด
และอย่าลืมมาอุดหนุนร้านไก่ย่างนมสดกันนะคะ สวัสดีค่ะ น้ำฝนซาเฮาะค่ะ ตัวแทน กลุ่มสตรีเนื้อสดไก่สดต่อยอดไก่ย่างนมสดนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าที่มีหลากหลายสำหรับการขายในแต่ละวันนะคะ เข้ามาดูกันเลยค่ะ สินค้าของเราก็จะเก็บไว้ในตู้แช่นะคะ มีหลากหลายมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอกไก่ ไก่ย่างนมสด เนื้อสด แล้วก็ไส้กรอกของเราก็มีนะคะ แล้วก็น้ำต่างๆ น้ำพริกหนังไก่ค่ะ ร้านเราจะมีหลากหลายนะคะ ทั้งไก่ย่างนมสดไก่แดงค่ะ แล้วก็ยังมีเนื้อสดขายด้วยนะคะ วันนี้ลูกค้าของเรามาซื้อเนื้อสดค่ะ ขอบคุณมากนะคะลูกค้า โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ น่าขายเลย โครงการสตรีเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ โครงการสตรีได้ช่วยเหลือเรารอบนี้ก็เป็นรอบที่ 3 นะคะ ช่วยเหลือเรามา 2 รอบแล้ว ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนที่อยากมีรายได้แต่ไม่มีทุนเข้าโครงการสตรีได้นะคะ และเมื่อเราได้รับการช่วยเหลือจากโครงการสตรีแล้ว ขอให้เราทุกคนรักษาเครดิตส่งตรงส่งไว เพื่อที่โครงการสตรีจะได้ช่วยเหลือเราในครั้งถัดๆไปได้ค่ะ